วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีและก็ step นะครับในการใช้ตัวของเครื่องมือ Gold hunter นะครับ step ที่ 1 คืออะไร step ที่ 2 คืออะไรเนี่ยเรามาดูกันในนี้เลยนะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวของ indicator Gold hunter เนี่ยเหมาะสมที่สุดเลยสำหรับสภาวะตลาดที่เป็น sideway ฉะนั้นนะครับการที่เรามองออกนะครับว่าวันนี้ตลาดเป็น sideway หรือว่าตลาดเป็นเทรนเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเปิดประตูถูกบานเลยนะครับว่าวันนี้เราจะชนะหรือว่าเราจะแพ้ฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายทอดวิธีการหรือ trick และเทคนิคนะครับในการมองสภาวะตลาดด้วยตัวของเส้น moving average 24 ก่อนที่เราจะทำการเปิดตัวของเครื่องมือ Gold hunter นะฮะ ทีนี้มาดูกันก่อนครับว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเลยนะเราต้องดูก่อนว่าเวลาตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยอย่าเพิ่งเปิด indicator อันไหนไว้ให้มันรกหน้าเต็มหน้าจอนะพยายามที่จะเหลือไว้เพียงแค่กราฟเปล่าๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดตัวของ indicator เต็มหน้าจอไปหมดเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเลยนะครับคือเราจะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ตลาดมันเป็นเทรนหรือเปล่าหรือว่ามันเป็น sideway ฉะนั้นเราลองมาดูครับอันแรกเลย ถ้าผมให้พี่เพื่อนๆนะครับมองตัวของสภาวะตลาดณปัจจุบันที่เราดูกันอยู่นี้ มองผิวเผิน เราคิดว่าน่าจะเป็นตลาดสภาวะที่มันเป็น sideway หรือว่าเป็นเทรนฮะ แต่ถ้าเราให้ผมตอบณตอนนี้เลยเนี่ยนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเลยเราก็จะเห็นได้ชัดว่าในสภาวะตลาดที่กราฟเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เนี่ยก็คงจะเป็นกราฟ sideway แน่นอนจริงไหมฮะทีนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่ง นี่กรณีนี้ โอ้โหกราฟเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนี่ขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยถ้าเรามองผิวเผินนะครับผมบอกเลยว่านี่แหละครับก็คือจังหวะที่กราฟเป็นเทรน หรือว่าถ้าเรามองเห็นนี่ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง แล้วในจังหวะนี้แหละครับในจังหวะนี้ก็คงจะเป็น downtrend ใช่ไหมหรือตลาดที่กราฟเนี่ยเป็นทิศทางขาลงนะครับฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก่อนเปิดตัวของเส้น EMA 24 นะ เราจะสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยตัวของเส้น EMA 24 สีส้มของผมเนี่ยถ้าตลาดเป็น sideway นะเส้น EMA จะวิ่งอยู่กึ่งกลางของกลุ่มก้อนราคาพวกนี้เลยและแท่งเทียนเนี่ยก็จะทะลุขึ้นทะลุลงทะลุขึ้นทะลุลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทรนเนี่ยนะครับตัวของเส้น EMA 24 เนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงมาสัมผัสตัวของเส้นมากเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยที่กราฟเนี่ยไม่ได้ผ่านเส้นแล้วก็ปรับตัวลงต่อหรือลงมาไม่หลุดเส้นก็ปรับตัวเด้งขึ้นต่อแล้วและจะเป็นช่วงสภาวะหนึ่งนะครับถ้าเป็นเทรนเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับการใช้ตัวของ Gold hunter เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือ volume จะไม่เยอะมากถ้าเป็นช่วงเทรนเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเทรดแบบ reversal กลับตัวบ้าง ฉะนั้น การที่เราไปเทรดสวนเทรนเนี่ยบางที volume มันไม่ได้เยอะเท่ากับช่วงสภาวะที่เป็น sideway แน่นอนแต่ถ้าเป็น sideway เราจัดเต็มได้เลยฉะนั้นนะครับ step ก่อนที่เราจะเปิดตัวของ Gold hunter เนี่ยเราต้องปิดทุก indicator ก่อนแล้วก็มาเปิดตัวของเส้น EMA 24 เพื่อ recheck นะครับว่าตอนนี้ตลาดเป็น sideway ไหม จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยคือแท่งเทียนเนี่ยจะทะลุขึ้นทะลุลง ทะลุขึ้นทะลุลงเส้น moving average แบบนี้อย่างต่อเนื่องเลย ฉะนั้นเราก็ปิดตัวของ EMA 24 ทิ้งนะครับ และเรามาดูครับว่าตัวของ performance ของเครื่องมือ Gold hunter เนี่ยในช่วงสภาวะที่เป็น sideway เนี่ยจะ work กว่าสภาวะที่เป็นเทรนจริงไหมนะครับลองมาดูกัน สังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำการเข้า buy นะครับที่บริเวณกรอบล่างของ Gold hunter และเข้า sell ที่บริเวณกรอบบนของ Gold hunter ตาม step เลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่อนข้างเรียบง่ายฮะโอกาสแพ้จะลดลงแน่นอน แล้วก็มีแต่เพียงแค่โอกาส ในการที่เราจะทำกำไรเนี่ยค่อนข้างง่ายมากขึ้นทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเรามาสังเกตในช่วงจังหวะที่เป็นเทรนนะเนี่ยบางทีก็จะมีสัญญาณก็จริง ชนะบ้างนะ แต่volume จะไม่ค่อยเยอะเลย ถ้าเราสังเกตเห็น หรือบางทีก็จะเกิดสัญญาณกลางกรอบบ้างนะครับ ซึ่งตามทฤษฎีเนี่ยของการใช้ตัวของเครื่องมือ Gold hunter เนี่ยผมไม่เคยแนะนำนะครับให้ไปเข้ากลางกรอบเลย เราจะต้องเข้าเฉพาะจังหวะที่เกิดสัญญาณ sell ที่กรอบบน หรือเกิดสัญญาณ buy นะครับที่กรอบล่างเท่านั้น และถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ time frame อย่างเช่น M15 นาทีเนี่ยผมบอกเลยว่าในโซนเหล่านี้เนี่ยมีสัญญาณ buy หรือ sell Gold hunter เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ฉะนั้นการเทรดของเราเนี่ยจะสนุกมากขึ้น ถ้าเราสามารถมองตลาดออกว่าวันนี้เป็น sideway หรือเปล่า หรือว่าวันนี้เป็นเทรนด์นะครับ และนี่ก็เป็น trick แล้วก็วิธีการเทรดด้วยตัวของเครื่องมือ Gold hunter ที่เรียบง่ายมากเลยทีเดียว ฉะนั้นนะครับเราก็ทำตาม step เดิมเลยนะ คือเลื่อนไปเลื่อนมาลองดูนะครับเนี่ยสภาวะช่วงนี้ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะ เอ๊ะมันเป็นเทรนหรือมันเป็น sideway กันแน่นะครับอ่ะและสภาวะนี้เป็นเทรนหรือเป็น sideway นะครับ เราก็พอที่จะเห็นภาพเบื้องต้นแล้วล่ะ แต่ถ้าเรามองเลยจริงๆเนี่ย ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเทรนนะ เทรนขาลงเนี่ย หรือช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็น sideway นะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็เปิดเส้น EMA 24 เพื่อดูให้ชัดเลยว่าเป็น downtrend จริงไหม ถ้ากราฟเป็น downtrend นะครับ เส้น EMA 24 เนี่ย หรือเส้นสีส้มของผมเนี่ย จะวิ่งอยู่เหนือกลุ่มก้อนราคาพวกนี้แน่นอน แต่ถ้าเป็น sideway ฮะ เส้น moving average จะวิ่งอยู่กึ่งกลางกรอบราคาพวกนี้เลย ฉะนั้นเราลองมาเปิดดูฮะ เห็นไหมนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าช่วงนี้เป็นเทรนจริง และช่วงนี้ก็เป็น sideway แล้วก็ปิด EMA ครับ และมาเปิด Gold hunter ดูว่า performance ในช่วง sideway จะ work กว่าช่วงเทรนจริงไหมนะครับ เห็นไหมนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณ sell ที่บริเวณกรอบบนนะครับ หรือเกิดสัญญาณ buy ที่บริเวณกรอบล่างเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเทรนนะครับ โอกาสที่กราฟจะไปเกิดสัญญาณกลางกรอบเนี่ยก็มี ฉะนั้นเลือกเข้าเฉพาะจังหวะที่สัมผัสกรอบล่าง และก็เกิดสัญญาณหรือขึ้นไปสัมผัสกรอบบนและเกิดสัญญาณก็พอ สัญญาณกลางกรอบจะไม่เข้าเลยนะฮะ <coughs> นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีเห็นไหม ก็จะมีช่วง sideway ช่วงเทรนบ้างนะครับ และนี่ก็จะเป็นช่วง sideway อย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้า sideway อย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เนี่ย เราก็เพียงแค่เข้าเฉพาะกรอบบนนะครับ แล้วก็เข้าเฉพาะกรอบบนแบบนี้ แล้วก็กรอบล่างนะครับ นะ แต่ว่าช่วงสภาวะเนี้ยถ้าผมดูด้วยตาเปล่าเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นสภาวะเทรนได้แน่นอน เห็นไหมเราลองปิดตัวของเครื่องมือ Gold hunter และลอง recheck เส้น EMA 24 ดูนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วงสภาวะเนี้ย กราฟฟ้องว่าเป็น sideway จริงไหม และสภาวะนี้กราฟชี้ชัดว่าเป็นเทรนด์จริงหรือเปล่านะครับ ลองเปิดดูนะ เห็นไหมเส้น EMA 24 จะวิ่งอยู่กึ่งกลางกลุ่มก้อนราคาแบบนี้เลย ส่วนที่เป็นเทรนด์นะครับ เส้น EMA 24 ก็จะวิ่งต่ำกว่ากลุ่มก้อนของราคาแบบนี้เลยนะครับ และเวลาเราเปิด Gold hunter เราก็จะมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ขออย่างเดียวฮะ step แรกพยายามนะครับ อย่าเปิด indicator ทุก indicator ค้างไว้บนหน้าจอ ไม่งั้นเราก็จะรู้สึกไม่รู้ว่าจังหวะไหนเป็น sideway หรือว่าจังหวะไหนเป็นเทรนด์ฉะนั้นจริงๆแล้ว step ของการใช้ตัวของเครื่องมือ Gold hunter เนี่ยไม่ยากเลย และค่อนข้างเรียบง่ายแน่นอนนะครับ ฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะติดตั้งตัวของเครื่องมือ Gold hunter และอยากที่จะอยู่ในห้องเทรดของ Mozart Trading Club ของผมเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวของภาพตัวของกลุ่มที่ผมมี Exclusive Gold Hunter Signal ให้ด้วย เพราะว่าผมจะทำโซนนะครับแล้วก็ทำการกรองสัญญาณของเครื่องมือ Gold Hunter กรองแล้วกรองอีกมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้พี่ๆเพื่อนนะครับได้สัญญาณที่มีระยะตัดขาดทุน และก็ระยะเก็บกำไรที่ชัดเจนจากผมโดยตรง เรียกว่า Exclusive Gold Hunter Signal เลยทีเดียวนะครับและกลุ่มนี้นะครับบอกเลยว่าสำหรับพี่ๆเพื่อนที่มีของตัวของเครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยจะได้รับตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเฝ้าหน้าจอเลยเพราะว่า Gold Hunter มีสัญญาณแจ้งเตือนยิงตรงเข้ามือถือเลยฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะใช้ไม่เป็นเพราะว่าผม training เองกับมือทุกคนใช้เป็นแน่นอนสำหรับใครที่อยากให้ผมดูแลนะครับในเรื่องของการเทรดและการติดตั้งตัวของเครื่องมือสามารถทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้และมาดูครับว่าตัวของเครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยจะตอบโจทย์กับชีวิตการเทรดของคุณจริงๆหรือไม่เดี๋ยวผมช่วยวางแผนให้เลยนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ